เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทั้งบ้าน
อะไรอะไร
เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะนี่เนาะ
จะไปไม่เกือบ
โอ้
จิ้งจกคาที่เลยนะพี่น้องนะ
ดูดิ
เนาะ
โดนดิ อ้าวไปดับไหนวะ จะบอกแค่พูดนี่ไง
วืบลงมา
เฮ้ย ไม่มีอะไร
ดีนะที่เรามีช่างช่างช่างไฟช่างไฟมาด้วย
แต่ไฟ
ไป
พี่น้อง
ก็ไม่ติด
นานไม่ติดมานี่
ติดไหม
ไปไปดูหน่อยช่างไฟมีอะไรแนะนำ
ขนาดช่างไฟยังทำไม่ติดพี่น้องแล้วเราจะทำยังไงละงานของเราเนี่ย
ไม่ปกติมันน่าจะจบที่ช่างไฟนะ
เออ
โคเลโคเลโคเล
ไปก็ไม่มีไม่
นี่แหละบอกอยู่ว่าอย่าพึ่งบอกว่าปิดจ็อบปิดจ็อบนะอย่าพูด
ตัวเลย เดี๋ยว
นี่เนาะ
ปิดจ็อบแล้วมันเกิดปัญหา
ไฟไม่ติดบอก
เออ
ได้ก็ติด
ฮะ
แล้วนี่มันก็มีไฟอยู่เลย
เออนั่นก็จบเลยที่เราอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ โมปูนไม่ติดบอก
เออ
นี่นี่นี่สายไฟเราทั้งนั้นน่ะแล้วเป็น
อ้าวผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว
ใส่ละ
เป็นที่ไหน
คิ้วอ่ะ
ผมรู้แล้ว
ว่ามันเป็นที่ไหนล่ะ
เป็นที่ไฟเราแล้ว
เดี๋ยวผมโทรเดี๋ยวผมโทร
ได้บ่ได้บ่
ปลั๊กหลวม
เดี๋ยวโชว์
นี่เนาะ
ยายฟัก
เป็นที่ปักของเราเหรอ
เรียบร้อยติดแล้ว
เปิด
โอ
นั่นไง
นั่นน่ะ
้
มัน
ปล่อยให้ปล่อยให้ช่างไฟเดิน
<laughs> เกือบแล้วเนาะ
ว่าเสียหน้าเลย
โอ
ไอ้ช่างไฟ
้ย
ได้เลยเมื่อกี้นี่
เกือบเนาะ
แบบนี้ถึง
ตายแล้ว
แบบนี้เนี่ยช่างไฟเสียหน้า
อาย โอ้อายช่างไฟนะ
ช่างไฟนะอาย
เอ อ
ตาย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 ้
โอ ยพี่น้องเออตัวปัญหามันอยู่ตรงนี้
ได้ปลั๊กหลวม
เนาะ
สงสารพี่ไทโก้เด
ปลั๊กของเรามีปัญหากันเนาะ
้
โอ้ย
โอ้
เสียหน้าหมดเลยอ่ะ
ย
โอ้
ผมผมไปหักหน้าช่างไฟซะงั้น
หากหน้าช่างไฟแบบนี้ไม่เอา
ต้องใช้ปลั๊กกันต้องมาใช้นะเก็บไป
ปลั๊ก
หน้าแตกเลย
โอ้ยช่างไฟเราหน้าแตก
โอ้ตายแล้ว
พี่ไทโก้ถึงจะบอกว่าอย่าเอามาใช้อีกนะ
ไม่ ผมจะเอาจิ้งจกออกไงจิ้งจกมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อจะเอาจิ้งจกออก
เออมันจะอันตราย
โอ้มีวัตถุประสงค์แค่นั้นเอง
เออ ผมเป็นจิ้งจกลายตัวที่ออกเมื่อกี้นั้นมันตายนะจิ้งจก
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
อืม
ถ้าไม่ออกสักทีมันก็ตายไป
เจ้า
ใช่ใช่ใช่งั้นแหละผมก็รู้อยู่ว่ามันเป็นยังไง
อีก
เจ้า
เกือบจะไม่ได้ทำงานเนาะ เกือบจะได้เขาเล่เขาเล่เขาเล่เนาะ
โคเลโคเลเลย
อืม
ทำไม
เกือบสิบ่ได้ก้อยเอาใส่คู่เนาะ
ปกติมันไม่ต้องแย่นะ
เออที่ ใช่
รู้ไหมทำไมเจ้าถึงไม่แย่
ทำไม
เจ้าใส่ทรายเยอะเกินไปหรือเปล่า
เยอะเยอะเยอะ
ตอนสมัยเจ้าก้าวทำมันก็แย่
ฮะ
ก็แย่
ไม่แย่เราไม่เคยแย่
แย่ ก้าวแย่นะ
เดี๋ยว ไม่ซ้ายปีหรือเปล่าเนาะซ้ายปีหรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวนะ
เออนี่
แต่นายทำนะไม่ได้แย่สักทีก้าวนะแย่
ไม่เคยแย่นะ
ใส่เยอะ เพิ่งขับ เอามุนลงมาเออเออนี่แหละเออ เออมันจะตักเอา เออเออนี่ได้อยู่
หม้อที่สามเนาะ
แต่น้ำเร็วไป
มันต้องตำแหน่งนี้มันถึงจะไม่ต้องแย่
ใช่ใช่ตายเยอะ ปูตายเยอะ นี่ตรงนี้ได้อยู่ จำปูหก
โอ้โหหลาย
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิชาแนลนะคะ
นะ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เอาเอาน้ำใส่แล้วก็หินใส่